ครับวันนี้เราจะมาแก้ไขบอลวาล์วเปิดปิดยากนะครับ เดี๋ยวทดลองนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับ ฝืดมากเลยนะครับเวลาจะเปิดจะปิดแต่ละทีนะครับ ต้องใช้โหต้องใช้แรงเยอะนะครับบางทีผู้หญิงนะครับปิดเปิดยากนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับสามารถแก้ไขปัญหาที่มันปิดเปิดยากนะครับให้มันง่ายนะครับให้มันง่ายขึ้น ก็นี่ครับตัวช่วยผมนะครับก็คือน้ำมันพืชนะครับ เป็นน้ำมันเก่านะครับใช้งานแล้วนะครับ เราทำการหยอดนะครับ หยอดตรงนี้ครับหยอดตรงที่ปิดเปิดบอลวาล์วตรงนี้นะครับ นี่ครับ บีบเข้าไปเลยครับ แล้วก็ทำการ อ่าหมุนนะครับแล้วก็หยอดด้านนี้ต่อนะครับ ส่วนที่หยอดน้ำมันก็ทำง่ายๆนะครับใช้นะครับขวดโค้กนะครับขวดโค้กเก่านะครับแล้วก็ เจาะรูนิดหน่อยครับแล้วก็เอาหลอดยาคูครับเสียบเข้าไปครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ ปิดเปิดไปมานะครับสองสามรอบนะครับ นี่ครับหลวมแล้วครับเริ่มหลวมเร็วมากเลยนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ ง่ายจริงๆครับตอนนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการแก้ไขปัญหาบอลวาล์วนะครับฝืดแล้วก็หมุนยากนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ